ขอเสียงหน่อยเร็ว ก็รู้สึกว่ารักแต่ให้ความหมายไม่ได้ก็ไม่รู้ ไม่รู้ว่าจะนิยามอย่างไร ช่วยร้องด้วยค่ะ ก็ความรัก มันเป็นความรักลึกๆของใจ จะถามว่าหน้าตาเป็นแบบไหน ฉันคิดว่าคงหน้าตาเหมือนเธอ ก็ความรัก เป็นสิ่งที่ทำให้ฉันยิ้มได้ ช่วยฉันให้มีความสุขไม่ว่าอยู่ไหนเธอรู้ไหม ทุกครั้งที่ใกล้เธอเป็นแบบนี้ ไหนขอเสียงคนรักกันหน่อยได้ไหมอ่ะ ขอเสียงคนรักเปรมหน่อยค่ะ ขอเสียงคนรักเบลล่าหน่อยได้ไหม ขอเสียงคนรักศิลานีหน่อยได้ไหมคะ ในวันนี้เมื่อฉันนั้นได้พบเธอ ก็รู้สึกว่ารักแต่ให้ความหมายไม่ได้ก็ไม่รู้ ไม่รู้ว่าจะนิยามอย่างไร รักกันช่วยกันร้องด้วย ก็ความรัก มันเป็นความลับลึกๆของใจ จะถามว่าหน้าตาเป็นแบบไหน ฉันคิดว่าคงหน้าตาเหมือนเธอ ก็ความรัก เป็นสิ่งที่ทำให้ฉันยิ้มได้ ช่วยฉันให้มีความสุขไม่ว่าอยู่ไหนเธอรู้ไหม ทุกครั้งที่ใกล้เธอเป็นแบบนี้อีกรอบหนึ่ง มันเป็นความลับเล็กๆของใจ เมื่อถามว่าหน้าตาเป็นแบบไหน ฉันคิดว่าความน่ารักของเธอ ก็ความรัก เป็นสิ่งที่ทำให้ฉันยิ้มได้ ช่วยฉันให้มีความสุขไม่ว่าอยู่ไหนเธอรู้ไหม ทุกครั้งที่ใกล้เธอเป็นแบบนี้ น่ารักมากๆเลยขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะที่มาหากันเยอะขนาดนี้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เบลล่ารานีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวยงามเหลือเกินสวยงามเหลือเกินนะฮะอ่ะ
นี่พิธีกรของเรานะคะไม่เป็นอันทำงานแล้ว
ครับ มัวแต่ถ่ายรูปนะฮะใช่ว่าคุณจะรักผมก็รักเหมือนกันนะครับ
โอ้โห
วันนี้เจ้าของหัวใจมาไหมครับ
ใครคะพรีเซนเตอร์เหรอคะ
ฮะ
พรีเซนเตอร์เหรอคะ
น่าจะอยู่ช่องมากสีนะครับ น่าจะอยู่ช่องมากสีนะครับ
ไม่ใช่แล้วค่ะไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ เจมส์จีมายังครับแอบถามหน่อย
มาแล้วค่ะ
เออนะเดี๋ยวรอนะเพราะว่าเดี๋ยวสักครู่หนึ่งทั้งเจมส์จีแล้วก็เบลล่าจะมาอยู่บนเวทีนี้แหละ
ค่ะ
รออยู่เปล่ารออยู่เปล่า เดี๋ยวเขาดูกระบวนการเจมส์จีขึ้นสี่ทุ่มครึ่งอยู่เหรอ จะอยู่เหรอ
โอ้โห
นะอ่ะ
สี่ทุ่มครึ่งไม่ใช่แล้ว
เออ
เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มาวันนี้ได้เจอกันแน่นอนเดี๋ยวทำเบลล่าก่อนดีกว่าค่ะว่าปกติเนี่ยใช้มือถือบ่อยไหม
ครับผมเอามาคุย
บ่อยมากค่ะ เป็นเหมือนอวัยวะแบบที่สามสิบสามแล้วอะค่ะ
เออยื่นออกมาเลยใช่ไหมจับมือ
อืม
ใช่ ถือตลอดเลยค่ะ
ปกติใช้ทำอะไรฮะโทรออกหรือว่าเล่นเน็ตมากกว่ากัน
ก็เล่นเน็ตน่าจะมากกว่านะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้คือมันมีแบบหลาย
ครับ
ๆ อย่างที่เราสามารถทำโดยใช้อินเทอร์เน็ตได้คือแบบลดการโทรศัพท์อะค่ะ
ครับ เล่นไลน์ใช่ไหมฮะ
ใช่
save cost ใช่ไหม
ใช่
เออ
เออ
ค่ะ
ไม่ต้องโทร
ประมาณนั้น อ่ะแล้วรู้สึกไงฮะกับ เอ ส สาม จี สองพันหนึ่งร้อย ครับในการเปิดตัวครั้งนี้เลย
ค่ะก็ สามจี สองพันหนึ่งร้อย นะคะทำให้การเล่นเน็ตของเราเนี่ยยิ่งสนุกยิ่งขึ้น
ครับผม
เพราะว่ามันอัปโหลดอะไรก็เร็วแล้วก็สะดวกมากค่ะทั้งแบบอัปโหลดรูปหรือว่าส่งข้อมูลต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือสะดวกมากแล้วก็เร็วขึ้นมากเลยค่ะ
ครับ ครับ
อืมเรียกว่าเล่นกันเร็วพูดปลาอัพรูปลงลงไอจีอย่างนี้ใช่
อืม
ใช่แล้วค่ะ
ไหมคะให้แฟนๆได้ดูกันอ่ะแต่ว่าวันนี้เนี่ยนอกจากเบลล่าจะมาร้องเพลงนะคะฝากความพิเศษให้กับเราแล้วยังมาแจกรางวัลด้วยค่ะ
ครับ แจกรางวัลนะฮะเป็นของน่ารักนะฮะจาก
เออ
เอ ส สาม จี สองพันหนึ่งร้อย ด้วยนะครับวันนี้เกมไม่ยากด้วย
ใช่ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวเราจะถ้าเป็นสองรอบแล้วกันเนอะรอบแรกขอสักเจ็ดคนนะฮะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะมี อาสาสมัครนะคะเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
นี่ อาสา มาแล้วมาแล้วเจ็ดคน
อ่า
อันนี้เพิ่งลงโอ้แต่
มาแล้ว
นางไม่สนใจทั้งสิ้นเคไม่สนใจ
เดี๋ยวสวัสดีค่ะขึ้นมาถึงถ่ายรูปเลยค่ะ
นางถ่ายรูปกันเลย ลูกลูกอ่ะ โอ้ยทุกคนมีกล้องหมดเลยว่ะ
มีบัตรด้วย
โอ้ย นะฮะอ่ะ
ทุกคนเดินผ่านออกไปเลยค่ะพี่เสิร์ชค่ะ
อ่ะเดี๋ยวค่อยถ่ายนะเดี๋ยวค่อยถ่ายนะ
เล่นเกมก่อนเล่นเกมก่อนนะเดิน
อ่า